ทิชชู่ฉันหายไปไหนอะดาวเธอได้เอาทิชชู่ฉันไปเปล่า
เปล่านะฉันไม่ได้ยุ่งอะไรบนโต๊ะเธอเลย
เอ้า แล้วหายไปไหนเนี่ย
คราวนี้แหละฉันจะเปลี่ยนของทุกอย่างให้เป็นของใหม่ หู
ที่รักวันนี้เขาเหนื่อยจังเลยอ่ะมีอะไรกินบ้างอ่ะ
เขาเตรียมไว้ให้แล้วเดี๋ยวเขาไปเอามาให้นะ
โอ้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 
ที่รักขากับข้าวเสร็จแล้วค่ะเฮ้ย อันนี้มันกระสัดเกินไปทำมือดีวะ
ฉันว่าแล้วว่าเธอต้องเป็นคนขโมยของฉันไป
ฉันต้องทำยังไงดีอะตอนนี้แฟนฉันกลายเป็นเด็กไปแล้วอะ
เป็นไงล่ะบังอาจขโมยของวิเศษของฉันไปทางแก้น่ะเหรอไม่มีหรอก